เชฟครูซนะครับ หลัง ซ่อมจุดรั่ว เติมน้ำมันคอมแล้วเปลี่ยนตัวกรองน้ำยาแอร์ เปลี่ยนกรองฝุ่น นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูค่าการทำงานและความเย็นกันครับ อ๋อเปลี่ยนลูกยางโอลิงล้างคอมให้จนสะอาดแล้วนะฮะ พัดลมไฟฟ้าตัวเดียวนะครับเราต้องสังเกตบ่อยๆนะครับว่ารถทำงานไหมพัดลมไฟฟ้าทำงานไหมนะเวลาเราขับรถนะฮะ อุณหภูมิตอนนี้ก็สามสิบแปดองศานะครับ สามสิบแปด นะในรถซ้ายขวาเย็นใกล้เคียงกันแล้วนะ สิบสามองศากับ สิบสองจุดแปด เมื่อกี้ห่างกันประมาณหกองศา ตอนนี้นี่ถือว่าใกล้เคียงกันแล้ว พัดลมสปีดสองยังไม่สั่งนะครับ ยังเป็นรอบเบาๆอยู่ เดี๋ยวจะฉีดล้างแผงด้านหน้าให้เนาะ สิบสามจุดสาม สิบสามจุดสี่ สิบสามเท่ากันนะสิบสาม อ๋อเร่งเครื่องหน่อยครับ พัดลมก็ปรับรอบขึ้นมานะครับ ปรับรอบขึ้นมานิดนึง พอครับ เสียงรอบพัดลมก็ขึ้นมา โอเค บ่ายสามโมงยี่สิบเอ็ดนาทีนะครับรายงานอุณหภูมิไว้สี่สิบองศา รายงานอุณหภูมิที่ สี่สิบ องศานะครับ จากหน้าปัด รถนะฮะ ในรถนี่เอาเทอร์โมมิเตอร์วางไว้บนเบาะเมื่อกี้นะฮะ ก็ยังอยู่ที่ สามสิบเจ็ดจุดสาม สามสิบเจ็ดจุดหก ความเย็น จาก สิบสอง นะฮะ หลังล้างแผงล้างอะไรให้ ความเย็นลงมาที่ เก้าจุดเก้า เก้าจุดแปด เท่ากัน นะ เท่ากัน ขึ้นมา สิบ ก็ สิบ เท่ากัน ก็อุณหภูมิแตกต่างจากภายนอก สามสิบ องศานะครับ เพราะในรถเย็น สิบ ข้างนอกมัน สี่สิบ ก็ ตามนี้ครับ เรียบร้อยนะครับ ร้อนจริงๆเชียงใหม่ นะ เหมือนกันทุกที่ทั่วไทยครับ รถคันนี้ใช้งานมา สามแสนเจ็ดหมื่น เก้าพันสามร้อยยี่สิบสาม กิโลเมตร สภาพการสึกหรอต่างๆก็ ตามการใช้งาน ตรวจเช็คเจอการรั่วที่ สายเข้าออกคอม ก็เปลี่ยนลูกยางโอลิงแล้วก็ล้าง ให้เรียบร้อยนะฮะ ล้าง ทำความสะอาดให้เรียบร้อย นะครับ เสร็จเรียบร้อยครับ อุณหภูมิลงมาที่ สามสิบห้า นะ นั่งอยู่ในรถก็ พัดลม speed สองนะครับ พัดลม speed สอง ก็ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ซ้ายขวาเย็นเท่ากัน นะครับ ซ่อมตามอาการที่เจอนะครับ เดี๋ยวต้องสังเกตอาการการใช้งานต่อจากนี้เนาะ ถ้ายังมีอาการอีกก็แสดงว่ามีการรั่ว นอกเหนือจากจุดที่เราเปลี่ยนลูกยางโอลิงไป นะครับ มีไม่ว่าจะรั่วจากตู้แอร์จากแผงคอนเดนเซอร์จากสายน้ำยาแอร์จากซีลคอมเดี๋ยว ถ้ามีอาการต้องมาตรวจเช็คกันนะฮะวันนี้เราเช็คเจอเบื้องต้นตรงนี้ใช้เวลาซ่อมประมาณนี้ ใช้ค่าใช้จ่ายประมาณนี้นะฮะ อ่าเราก็สามารถทำให้ความเย็นซ้ายขวาเท่ากันได้แล้วนะครับ และได้เปลี่ยนตัวกรองน้ำยาแอร์ได้เติมน้ำมันหล่อลื่นคอมเพรสเซอร์ด้วยก็ ครับเรียบร้อยส่งงานประมาณนี้ครับเชฟครูด สี่สิบองศานะครับ ตอนนี้เราเปิดพัดลมแรงสุด แรงสุดเลยนะครับ จากสามสิบเจ็ดนะครับเมื่อกี้ตอนนี้ในรถลงมาสามสิบสอง ลมเย็นออกช่องลมมา สู้กับความร้อน สี่สิบองศาภายนอกนะครับที่ สิบห้าจุดห้า กับ สิบห้าจุดเก้า ถ้าจอดเดินเบา นะก็อยู่ในเลทประมาณนี้นะครับถ้ารถวิ่งมีลมปะทะ นะฮะ อุณหภูมิก็จะลดลงนะอุณหภูมิจะลดลง นี่เป็นรอบเดินเบานะฮะรอบเดินเบา พอเร่งเครื่องไปมันก็ มันไม่ใช่รถขับหลังเนาะถ้าเร่งเครื่องปุ๊บ พัดลมเครื่องก็จะดูดหม้อน้ำแต่อันนี้มันใช้รอบ ความร้อนจากระบบนะฮะ โอเคเรียบร้อย นะครับ เท่ากันเนาะ คนขับ เท่าไหร่ฝั่งนั่งก็ได้เท่านั้นนะครับ เอาสปีดสองเท่าเดิม ดับเครื่องนะครับก็อุณหภูมิในรถอยู่ที่ สามสิบถึงยี่สิบเก้า ลมออกช่องลมมาก็ สิบ องศานะครับ เรียบร้อยครับ เรียบร้อยนะครับเชฟคูด วันที่อุณหภูมิ สี่สิบ องศา ก็ระบบแอร์ก็พอรับมือได้อยู่นะครับ กรองฝุ่นตู้แอร์นะครับรถ เชฟครูด ที่เปลี่ยนในงานซ่อมครั้งนี้นะฮะ ก็มี O-ring นะ O-ring ตัวเนี้ยขาดนะฮะ ขาดแบบเนี้ย นะแล้วก็รั่ว โอลิงที่คอมนะฮะที่เข้าออกคอม เปลี่ยนให้แล้วนะฮะแล้วก็ เปลี่ยนตัวไส้กรองน้ำยาแอร์ให้ด้วย แล้วก็เปลี่ยนกรองฝุ่นให้เติมน้ำมันคอมให้นะครับ หลังซ่อม นะฮะ ความเย็นใช้ได้เลย ความเย็นของรถเชฟครูซนะฮะ ซ้ายขวาเย็นไม่เท่ากัน
น้ำหล่อเย็น
ฝั่ง นี้เย็นอยู่ สิบสามจุดหก อีกฝั่งเย็นอยู่ ยี่สิบ ห่างกันประมาณ เจ็ด องศา
สิบองศาครับฝั่งฝั่งนี้
เจ็ดองศา
ฝั่งคนขับสิบสาม
อืมคนขับสิบสาม
ฝั่งคนนั่งยี่สิบ
ยี่สิบ
เจ็ด
ก็โอเค
โอ้ผมนั่งดูคลิปพี่เมื่อคืนสี่คลิปห้าคลิปเออ
ครับ อ๋อ
ผมก็เลยโทรมา เยอะเนาะแอร์ไม่ค่อยดี
มันใกล้ท่อไอเสียมันก็ร้อน
ครับ
แล้วยางมันก็เสื่อมด้วยยังดูเนี่ยท่อเห็นไหม
ครับ
อ่า
ครับ
แล้วท่อท่อท่อเราเนี้ยขาวๆแต่พี่เห็นตรงเนี้ยเห็นไหมมันมีคราบเห็นไหม
ครับ อ่าใช่ใช่
ปลายนิ้วเนี่ยเห็นไหม
ครับ
อ่ามันมีปลายนิ้วออกมาหน่อยนึง
ครับ
อ่าเดี๋ยวเพราะว่าสายเส้นนี้มันเป็นสายดัดแปลงมาแล้ว
ครับ
นะเขาดัดแปลงเชื่อมมาแล้ว
ครับ
นะอ่าเดี๋ยวดู เดี๋ยวลองเช็คดูในส่วนของตรงนี้ก่อน
ลมโอเค ยายไปแล้วเนาะ
พัดลมหมุนพัดลมหมุนครับ ดูมันก็ปรับการ ไฟชาร์จดีครับ อ่าเดี๋ยว
ครับขอบคุณพี่
เดี๋ยวได้โทรบอกเดี๋ยวเดี๋ยวพี่มาเดี๋ยวผมแจ้ง รถ ใช้งานมา สามแสนเจ็ดหมื่น เก้าพันสามร้อยหก กิโลเมตรนะครับ
อะไรนะ